ก็โดนค่ะ โอ้ยอย่าสิอยากหาวอย่าป้อนแต่เว้นแล้วถอมานั่งหอน โอละนอ แล้วจังว่ามือสิบนิ้วผู้ขาขอกลมกราบไหว้วันทา ไหว้ถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งคุณศีลคุณทานคุณแก้วอสัพปการ แล้วจังว่าสาธุคุณพระรัตนตรัยยังธรรมรัตนตรัยยังสังฆรัตนตรัยยัง แล้วจังว่าสาธุละกุกุสันโธกูนาธรรมโนขัสสะโปโคตโม ลาสีเอ้ยสี สีอาริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธ ละเชิญมากุมมาเลือม หมอลำเอ ไว้ โอ้โห ละนอ พระคุณ เอ๋ย แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุขาขอกราบกลุ่มประนมแนบเนื้อหัวตัวของฉันมาแอวล้ำวันนี้ขอให้อินทรีย์กาปัญญาไว้ใส่ซองของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในไตลุมฝ่ายหน้าพระบาทแอวเชิญเด้อยาแม่ผู้เด้อยาแม่กะมานิยมโตขา โตขาเวลาลำมาลองโอองค์พุทโธ องค์พุทโธตัดสโลซองแจงมาแย่งใจถึงปัญญานี่ละแม่ยามีข้ามีของสมองปีพอเร็วแรงคนในคงนอละแมนเข็ดแขนแต่มายองว่าดี สาธุเด้อสาธุเด้อคุณพระธรรมนี้ขอให้มาซอยสีซอยสีจะมีขาดขึ้นบกยกวิหารแนวใดให้เลื่อนไหลปะลงคอย ลงคอยมาคอยฟังค่ะมาคอยฟังค่ะภาชลาลำมวนละบาลำในคลองในคลองเรือบาลำนอกแหล่งให้เป็นจริงผู้สูแนวสามหน่วยแก้วสามหน่วยแก้วผู้ใสสองในโลกาคือพุทธา ธรรมา สังฆาภามวลในนำกุมคุณลาพระสงฆ์ขอให้มาคุ้มไว้ คุ้มไว้คนอะไรหนีห่างทางไปเหนือไฟใต้ให้ไหลเข่าหลังโฮมเด้อยาแม่ผู้เด้อยาแม่ก็มานิยมโตขา โตขาเวลาลำบ่ลองแอวหญิงหรือชายหญิงหรือชายเนาะละแม่ละเบิ่งแล้ว เบิ่ง เลยละใส่เอาห้องโอนำคุณเอ้ยคุณคุณเอ้ยคุณคุณพ่อแม่อีกซ้ำได้นำคำพำเพียรลูกเลี้ยนได้กับหมอลำนำสวยยามมีสวยละเสาลาเสากับเสียงเบาและคืนอ่อนละบาย้ำเดินก่อนย้ำเดินก่อนเด้อละแม่นยาพัง ยาพังละบังไว้ซอยฉันอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เอาไว้เอาขึ้นมาโหลดหัวหน้า มันห่อนพอดี อีกอันหนึ่งคุณน้ำนมเคยเลี้ยงเคยเลี้ยงและแสงอภอยเบาพลอยวันคือตานวันคือตานนอละแม่นและอ่อย และอ่อยให้เย็นละดอยผู้ฟังเสียงนี้ละนอเสียงนี้ละนอเสียงให้ดังถึงฟ้าอินพมกลมสองมองและพิษเด็ดเยี่ยมและเตรียมพร้อมจอยฉันอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคุณล้มคุณน้ำคุณน้ำย่ำลำอย่าหิวหอตลอดมืออื่นเศร้า อื่นเศร้าความบ่อย่าตั้งเสียงนั้นลาแม่นั้นลาแม่ฉันบาเดียงหัวขอพยอคนให้โดนสวยลาภาษาถูเด้อสาธุเด้อให้เสียงยินจอยจอย จอยจอยคนฟังอะไรออกบอลนี่บอลนี่คนฟังอะไรออกบอลนี่ ขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณป๋าคุณพ่อโอ้ยจะมาจับตัวแท้เนาะ อุ้ยแล้วเบิ่งไล่มือก็เอาติ โอ้ยเห็นมายี่สิบบาทให้กลับไปยี่สิบล้านเด้อย่าพี่เด้อลำลำรวยรวย สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อวันที่สองพฤษภาอีพ่อจ๋า ธรรมดาเนาะแม่เนาะ อืมหมอหลอกหมอลำ เพิ่นว่าคุณเพิ่นว่าย่างน้ำห้อยปู ว่าน้ำห้อยพอต่อน้ำห้อยห้อยปูเพิ่นว่าเพิ่นว่ากีกับปูกับมีว่าธรรมดาหมอลำเฮ็ดน้ำห้อยพอก็น้ำห้อยแม่เพิ่นว่า เพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่มันหนักเกิงผู้ผา คุณครูบาอาจารย์ทอดินกับฟ้าให้วิชาความรู้คุณครูผู้สอนสั่งเพิ่นบ่สอนตั้งแต่หัวแลให้พ่อนางหูว่าเฮ็ดเป็น สำหรับตัวฉันนี่กับบ่อื่นบ่ไกลดอกแม่รายงานตัวบอกพ่อบอกแม่บ้านอยู่นอนบ้านฝังใสแห่บ้านแพใสบือว่าหมอลำพัชราพรเกิดอยู่บ้านใดเมืองใดผัดศิวาเนาะอีแม่เนาะ ฉันรักโตฉันนี่เกิดอยู่บ้านหนองฟ้าเรือนตำบลแจนแลนอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์บอนดินดำน้ำซุ่มสู อีแม่เอ๋ยฟังเสียงปลากุ้มหมอนมาคือแขแกงหางฟังเสียงปลานางหมอนมาคือขางฟ้าลันฟังเสียงจักกะจันห้องมาคือฟ้าสีลวงบนเฮ้ย ฟังเสียงแตกจ้อนจ้อนกับเสียงปีกโฮแซวมีสุอันสุเนวเอลมัมลำหมอนตัวแม่เว้าเพื้นบ้านหมอลองหมอลำเฮาเมืองกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม วังหันพ่อหมอลำอีหยังหูดสามเป่าหมอลำมวนในเพิ่นเมื่อละติ อาจารย์หยังซื้อเพิ่นเพิ่นมาลำมาหันไหม ขอบบุญขอบคุณเด้ออาจารย์เด้อ ผู้ขาหอกก็เห็นนี่ล่ะค่ะเห็นแต่ในเทปในอันโทรศัพท์ค่ะเบิ่งติดตามอยู่เด้อค่ะคุณพ่อเด้อ อันครูน้อยแฟมิลี่เนาะค่ะคนไทยให้เห็นเนาะค่ะเพิ่นไทยทำให้ช่องของเพิ่นนะผู้ขาก็ติดตามค่ะหมอลำพัชราพรนะคะ ละพัชราพรผู้น้อง หมอลำเปียวเที่ยวลำกิน ละกาละสิง ที่เคยนอนใจวีวอนห่วงทางบ้าน ละกำผู้พานแม่น้ำยังทะไหลโคง ส่งผู้ก่อต่อผาโคง ละดอกจานบานเดือนสามถ้าไปเที่ยวคงนองละลงน้ำไว้แม่ยัง ละอันความหลัง ละพาชลาพรขันคิดพ่อ อันความเก่านอกเขาหลัง ใจนี่ยังมีความเหงาพอเป็นเอาเขาลาลัง ละตัดหนทางไปนำสู้ โอ้ย โอ้ยพอมีพระอยู่ด้วยเนี่ย เจ้าคือเย็ดไปทัวแท้ โอ้ยหนอ กับว่า เอาไปหยังละบ้านนี้ พี่น้องเจ้าไปหยังบ่ อันความเก่าน้องเขาหลัง ตอนนี้ยังมีความเหงาพอเป็นเอาขอลาลัง ละตัดหนทางไปนำสู้มีแฟนคู่อาจารย์ ละความหักเอ่ยหักกันแล้วบ่ขาดใดโอ้ ยหมอลำน้องเอ่ย พอบ่เอาหมอลำน้องเอ่ย แม่บ่เอา ผมในใน โอ้ยโอ้ย นั่นละนะนั่นละนะ